ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าในตลาดปทุมจะมีร้านกาแฟโบราณอยู่ร้านหนึ่งที่ชงกาแฟอร่อยมากแล้วร้านเนี้ยเขาคลาสสิกสุดๆให้ดูกระป๋องกาแฟก่อนเลยแล้วถ้ามาเช้าๆนะจะเจออากงมานั่งจิบกาแฟกันเต็มร้านคิดว่าคนรุ่นเราอาจจะไม่ค่อยรู้จักกาแฟร้านนี้นะแต่ถ้าถามพ่อแม่ต้องเคยมากินแน่นอนคือปกติโบก็ติดกินกาแฟสดใช่ปะแต่กาแฟโบราณร้านนี้โบต้องยกให้เขาเลยเขาจะชงแบบโบราณนะแล้วดูสีดิโคตรจะเข้มข้นแล้วยิ่งเห็นตอนอากงหยิบคาร์เนชั่นขึ้นมาใส่รู้เลยว่ารสชาติจะต้องอร่อยเข้มข้นหวานมันคือมันเข้าได้กับทุกเมนูเครื่องดื่มจริงๆอันเนี้ยชาไทยเขาก็อร่อยแล้วชาไทยของที่เนี้ยเขาเป็นแบบไม่มีสีด้วยนะคือมาก่อนกาลมากแล้วมาที่เนี่ยอย่าลืมสั่งไข่ลวกมากินด้วยนะยังเด็ดมาชิมกาแฟโบราณของเราก่อนดีกว่าคือแก้วเนี้ยมันหอมแล้วก็เข้มข้นมากหวานมันลงตัวพอดีโบเห็นอากงเขาใช้ทั้งคาร์เนชั่นข้นหวานแล้วก็คาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้าเอาจริงป้าโบแอบเห็นหลังร้านเขาทั้งตั้งเนี่ยคาร์เนชั่นคือหัวใจความอร่อยของร้านนี้จริงๆคืออีกนิดเดียวน่าจะเปิดโชห่วยที่นี่แล้วดูรู้เลยว่าอากงเขาใช้คาร์เนชั่นเป็นส่วนผสมหลักของทุกเมนูแล้วโบลองมาให้หลายเมนูแล้วอร่อยเข้มข้นทุกอย่างแต่ขอไฮไลท์หนักๆที่เมนูกาแฟเพราะเขาขายดีมากลืมบอกชื่อไปเลยร้านนี้นะทุกคนปุ๊กกาแฟโบราณร้านจะอยู่ในตลาดเทพปทุมตรงข้ามกับธนาคารกรุงไทยแล้วเขาขายถูกมากแก้วเนี้ยแค่10 กว่าบาทคือยังกินได้อร่อยไม่สะใจก็เลยต้องสั่งแบบกระป๋องกลับบ้านอีกคือแก้วเขาอย่างเท่หาไม่ได้แล้วนะแบบเนี้ยมาทุกคนสังเกตความอร่อยสังเกตคาร์เนชั่นนะไปจัดกัน